ผู้เล่นจากประเทศไหนครับ จีนกดออกนะ โอเคคนนี้น่าจะคนไทยโอ้โหจีน toxic เอาแล้วนี่แม่งโดนด่ายับยับเลย แปลว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ toxic ว่ะโอ้โหแม่งโดนด่ายับยับเลย คนนี้ มาตรี อันนี้น่าจะเป็น เอฟ ซี มาตี้นะ โอเคคนจีนคนเดียวคงไม่โปรหรอก เราไปหาความร้อนใส่หัวกันดีกว่านะฮะก่อนนอนเอาให้นอนหลับฝันดีเป็นยังไงแล้วนอกความหักโอ้โหมึงเปลี่ยนตัวไอคนจีนเปลี่ยนตัวล็อกหลบเอากุญแจไปเซตฉากรอดที่บ้านเล็กหรือเปล่าอยากรอดมากพี่ก็ให้รอดนะเออนี่ไงมีกระท่อมฆาตกรนะหลุมเกิดเซตฉากรอดอีกแล้วเซตฉากรอดอีกแล้วนะมึงเหลี่ยมเยอะจริงๆนะไอเด็กพวกเนี้ย อยากจะรอดก็รอดก็ขอกันดีๆก็ได้พี่แบบไม่เคยมีอีโก้อยู่แล้ว อ่าแล้วมีโอ้โหโอ้โหรูนเกิดแบบ ที่หมอลำมากเลยวะ โอ้โหรูนตรงนั้นก็เกิดเฮ้ยมีรอยเท้าด้วยโอ้โหเจอรูนกูแล้ว เจอรูนกูแล้ว เจอรูนกูแล้ว โอ้โหวิ่งหลบมุมแบบคมๆกูทำมึงจมจม โอ้โหมึงเป็นม้าแบบไม่มีอีโก้เลยเหรอ โอเค เขาต้องออกทางนี้นะ ถ้าเขาไม่ออกทางนี้เราก็ step back มาแล้วก็ แล้วก็ยังไงแล้วก็ตีฟรีเอาหัวหมูไปกินก่อนทีนึงหัวหมูงานไหว้เจ้าด้วยไม่ใช่หัวหมูธรรมดา เฮ้ยโอ้โห มันมันล็อกหลบอ่ะ เฮ้ยมัน cooldown นานนะเนี่ยทำเป็นเล่นปะ หัวหมู หัวหมูทานา อันน่ะ step มันเยอะจัด อ่ะจะโอ้ยดึงโดนแต่โดนไปเพื่ออะไรอันนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกัน เฮ้ยมันเชิงหนาด้วยวะมันเชิงหนาด้วยวะผู้ชม มันเชิงหนาหมาชิบะแล้วเนี่ย นู่นไปนู่นแล้วหันมองอะไรอ่ะเจมันไปนู่นแล้ว มันไปนู่นมันไปนู่นมันไปนู่นบัตรลัดขึ้นแล้วเจเอ้ย โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ อ๋อกูจะดึงไปเพื่ออะไรวะไอโซ่เวนเนี่ย ดึงไปเพื่ออะไรวะผมอยากจะรู้จริงๆ developer ไอคนจีนที่มันเซตฉากรอดมาเนี่ยวะ เฝ้านะบอกก่อน ไม่มีอีโก้นะ เพิ่มความร้อนที่หัวนะเล่นตัวเนี้ยคือไม่ได้กะชนะนะครับผมอันนี้คือเราเพิ่มความร้อนที่หัวก่อนไปนอนนะ โทเทมไฟมันมีจริงหรือเปล่าไอเนี่ยเจอโทเทมไฟผมละ เราจะปล่อยให้มันรอดไม่ได้ ไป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  โอ้โห เฮ้ยผมว่าผมเจอวะไปแล้วครับผมหนึ่ง perk ครับผมนั่นก็คือ อืมโดนไปก่อนนะ โดนไปก่อนนะ ไม่ไปเว้ยอย่ามาหลอกกันให้ยาก โอ้โหทำไมมันไม่โค้งตามที่ใจต้องการน่ะ มันไม่โค้งตามที่ใจต้องการน่ะ เอ้ยไปเทรดกันแบบนี้เลยเหรอ ไม่เอาสิ อย่างนี้ได้ฟรีสองคนได้ฟรีสองคนอ้าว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 แล้วอ้าวแล้วได้ฟรีสองคนอ้าวแล้ว อ้าวแล้ว อ่ะจึกจึกจึกดึกจึกโอ้ดูดิจะผูกไปเพื่ออะไรอ่ะผูกไปเพื่ออะไรอ่ะ แล้วก็หัวหมูไปหัวหมูติดสถานะหมอลำไป เอ๊ะมันจะมีคนวิ่งมาลายนี้หรือเปล่านะอันนั่นแน่เจออีกแล้วเจออีกแล้วยังไงอ้าวคุมเกมครับคุมเกมทั้งแมปแล้วครับตอนนี้ครับผมผมเป็นผู้ที่คุมเกมนะ อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอา เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเนี่ยเอาเดี๋ยวเฮ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องฆ่าคนจีนคนนั้นก่อนนะ เจ็บหมดทุกคนครับตอนเนี้ยคือแบบแจกจ่ายความเจ็บปวดและโลสลาวส์นะฮะ โอ้โหกูถามจริง เพื่อ อ่าจะรอจะรอใช้จังหวะหมอลำว่างั้นเถอะจะรอใช้จังหวะหมอลำยังไงเอาอยากจะให้ใช้บอลโล่เหรอบอลโล่ไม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 ่เขาต้องตีจังหวะนี้เออมึงโดนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเซตฉากเซตฉากไว้ไม่ได้ พี่ไม่ให้น้องเซตฉากไว้ง่ายๆหรอก เอ๊ะไม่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 เห็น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  อ่ะจึ๊กจึ๊กไปก่อน พัวเขาที่เบ้าตา เอ้ยอย่ามาเซตฉากเกิดแถวนี้พี่ไม่ชอบจริงๆ เอ้ยมันมีลุกขึ้นมาเองเหรอ ไม่นะ มันมีลุกขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เขาไม่ได้ปั่นไฟแล้วนะฮะ ไม่ได้ปั่นไฟแล้วนะบอกไว้ก่อน จุ้ยโดนว่ะ โซ่แล้วโดนโซ่แล้วไงต่อโดนโซ่แล้วไงต่อเกมเกมโดนโซ่แล้วไงต่อเฮ้ยนานอยู่ว่ะมันปรับมาใหม่ปะเนี่ยทำไมรู้สึกมันนานกว่าเดิม เออโดนไปซะถ้ามันจำเป็นผมเห็นละผมเห็นละตีล้มครับเล่นตีล้มเล่นตีล้มเล่นตีล้มอ่าเราเห็นเราเยอะเอ้ยแขวนก่อนดีกว่าวะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราแบบหมอลำเกินไปนะ โอเคตอนนี้มันติดสถานะหมอลำรัวๆแล้วนะไอ้พวกเนี้ย มันต้องมีคนไปเล่นรูบิกนะฮะ ถ้ามันไม่เล่นรูบิกเนี่ยมันก็จะโดนเรา จัดการ จะฆ่ามันให้มันหมดทิ้งทีมเลย โอ้ยอาจจะบ่ได้เฮ้ย เราจะให้มันมาตรงนี้ไม่ได้นะน้องๆเราจะให้มันมาตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเห็นโทเทมไฟเอ้าเอ้านี่ไงโดนโซ่หมอลำผมเกี่ยวเป็นไงล่ะ โดนโซ่หมอลำผมเกี่ยว เฮ้ยตัวมันปรับมาใหม่ปะเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันหมอลำกว่าเดิมวะ น้องๆน้องๆคิดเหมือนกันกับผมปะ เฮ้ยมันมีคนอยู่ในนี้คนหนึ่งนะ เพราะว่ามันมีรอยเท้าอ่ะ เนี่ยอีกาเพิ่งลงด้วยอ่ะ แสดงว่ามันต้องมี something like that นะ เฮ้ยจ้า ตอนนี้มันติดนะมันติดสถานะหมอลำละหมดแล้วนะฮะ คิดว่าเนียนมากมั้งเอ้า เฮ้ยอ่า เอาเอาเอาน้องหมวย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  เอาของโค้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 งไปไกลเกินไป โค้งไปไกลเกินไป เราเจอซีโนฟาร์มผมนะ อันแน่ เอา กุญแจนี้พี่ขอเถอะ กุญแจนี้พี่ขอเถอะ <laughs> กุญแจนี้พี่ขอนะ เอาตรงนี้เลยแล้วกันมันคงไม่รู้หรอกมั้งไม่ได้มาด้วยกันหรอก นี่ไงล่ะแตกไปซะไอ้หนุ่ม เฮ้ยโอ้ ไม่ไม่โทเทมหากินกูเลยอันนั้นน่ะ ห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด อ่า อย่ามาทำลายโทเทมหากินของฉันนะ ถ้าไม่มีโทเทมนี้ฉันจะอยู่ได้ยังไงในชีวิตของ Maser Gamer ว้าว ใช้สถานะหมอลำใส่ผมเหรอได้ดิ ไม่ถึง โอ้โหระยะตีที่หลอกตาที่สุดในเกม เนี่ยมันชอบระยะตีมันหลอกตา โอ้เกม โอ้เจ้าเฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยโดนเว้ยข้ามไปซิก้าวข้ามไปซิก้าวข้ามไปซิก้าวข้ามไปซิ ก้าวข้ามไปซิ อย่าทะลึ่ง ผมจะเฝ้าโทเทมนะโทเทมคือของรักของห่วงของฉัน ถ้ามีคนไปพังแล้วก็ฉันจะชีวิตอยู่ยังไง อ่า cancel ไปก่อน cancel ไปก่อน cancel ไปก่อนนะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอก โอ้โหผมนึกว่ามันจะใช้จังหวะหมอลำ เอ้าเกี่ยวขาไปเกี่ยวขาไปยังไงยังไง ปะ เฮ้ยเฮ้ยทันปะ อ่า you open the box and I came and I came What the hell ก็มาดิครับก็มาดิครับตายยากใช้ไปแล้ว ตายเอ้าโอ้โหระยะตีที่สั้นที่สุดในเกม Dead by Daylight สั้นยิ่งกว่าไมเคิลเมเยอร์อีกโอ้โห สั้นยิ่งกว่าไมเคิลเมเยอร์อีก เดี๋ยวเจอซีโนไบต์ของผมนะไม่ใช่ซีโนไบต์ดิ ซีโนแวคนะตัวเนี้ย โดนไปซะ เฮ้ย มันปรับมาใหม่ปะเนี่ยทำไมรู้สึกมันหมอลำกว่าเดิมอะ น้องคิดเหมือนกันกับผมปะ มันเก่งกว่าเดิมแล้วเนี่ยถ้าวัดกันตามแบบปอนต่อปอนเลยอะ ซีโนไว้ผมมั่งยังโหด ถ้าผมเฝ้าโทเทมแล้วใครมันจะรอดนะผมถามจริงๆเหอะ มันไม่มีใครรอดนะเนี่ย เอา กลืนกินความหวังขั้นสี่เอาแตก ผมต้องวิ่งมาดูทางซ้ายนะครับผม ต้องวิ่งมาดูทางซ้ายมันจะมีคนมาเนียนมาพังโทเทมผมนะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ Where are you เฮ้ย เข้าตู้เหรอ มีแทงหลังหรือเปล่า มีแทงหลังหรือเปล่าโอเค เปลี่ยนเหยื่อแล้ว นี่ผมเจอไอ้นั่นมั้งปะเนี่ยผมไม่เจอมันเลยอ่ะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เรารีบอ่ะ โอ้ อย่าทำลายโทเทมของฉันเด็ดขาด นะแกรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้าแกทำลายโทเทมของฉัน ใช่ปะโอ้แล้วไอ้คนที่ผมอยากเจอก็ไม่เจอเลย ทำไมผมเจอแต่คนเนี้ย น่าจะเจอกันมาตั้งนาน อาจจะเฮ้ยโอ้โหเกี่ยวทันก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าวมาจังหวะนี้แล้วก็จังหวะหมอลำ เฮ้ยสวยสวยตอนนี้มาติดสถานะหมอลำแล้วนะ โดนถ่วงเกมครับโดนถ่วงเกมครับนี่ไงโดนจิ้มไปโดนจิ้มไปซะถ้ามันจำเป็นอะ <laughs> กูจะใช้ skill ทำไมวะเนี่ยกูเตือนตีก็ตายละ โอเค เหมือนผมเห็นอีกคนนึงแล้วนะ ใช่หรือเปล่า เธอ นี่ไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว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 แล้วตีทีเดียวดิเอาแล้วแล้วเอาแล้วแล้ว เอาแล้วแล้ว เอาแล้วแล้วสือ เฮ้ยตัวนี้มันเข้มจัดๆว่ะน้องๆ ตัวนี้ tier S นะ tier S นะผมบอกให้ เอ้ยโอ้โหมันวิ่งไปโอ้จะไปรอดจะไปเซตฉากรอดเหรอ จะไปเซตฉากรอดเหรอ โอเคเรารู้ตำแหน่งเขาแล้วนะอ่ะไปรอหลุมบ้านเล็กไงตามคอนเซปต์ไงไปรอหลุมบ้านเล็กไง เขาจะไปรอหลุมบ้านเล็กเขามีกุญแจอะ ยังไงเขาก็รอดได้อะ ผมก็แขวนเลย แต่ถ้าผมรออยู่บ้านเล็กมันก็ไม่สามารถที่จะออกได้เปล่าวะ แขวนไปเลยครับผมเห็นอยู่นะ ถ้าเกิดมันมาด้วยกันมันน่าจะดิ้นให้เพื่อนนะ ดิ้นให้เพื่อนออกออกหลุมอะ แป๊บหนึ่งนะผมขอมาดูก่อนว่ามันเก็บกุญแจไปหรือยัง กุญแจยังอยู่กุญแจยังอยู่ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น คือตอนเนี้ยมันจะโดนโซ่ทิ่มนะ โซ่มันจะเกิดและทิ่มแทงไปที่มัน จ้าเอ๋โทเทมฉันยังอยู่ดี โทเทมฉันยังอยู่ดีนะจ้า เฮ้ย อ่าเจอหมอลำหมอลำซัมเมอร์คือซีเดือดาแล้ว ชอบเพลงฝรั่งมังค่าหมูเฮาสิยายาซีเอสโอ้ยน่าจะกดไกลกว่านี้ step back แบบหมอลำ เราต้องวิ่งทางขวานะครับผมเพื่อเป็นการบีบพื้นที่นะ เฮ้ยโอ้โหมันกระโดดเลยเหรอ มันไม่มีเชิงเลยอ่ะน้องๆ โอ้ ได้ทั้งวันครับได้ทั้งวันครับผมเอา ตาต้องตายยากนะเฮ้ยไม่ตายยากว่ะมันรู้ว่าระยะตีเราสั้นนะ อันแน่ มี fake jump เหรอ อืมอืมเฮ้ย เก็บสี่ เล่นตัวนี้เก็บสี่ขอร้อง You open the box and I come เฮ้ย เล่นตรงนี้สามารถเก็บสี่ได้ด้วยนะคือไม่ใช่อะไรนะคือไอ้กลืนกินความหวังอะ คือไอ้ perk ที่มันยังอยู่คือมันเป็น perk พลิกเกมมากๆเลย เรียบร้อยครับนี่ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ยผมสามารถเล่นตัวนี้โดยที่ค่าสี่ได้ ขอล่อง ขอล่อง นี่คือเรื่องจริงเหรอนี่ ฉันไม่ได้ฝันไปแมนบอ ดูท่าเดินดิโอ้ยโอ้โหแต้มสามหมื่นโอ้โห โอ้โห โอ้โหแรงหนึ่งด้วยคนนี้ขยันเล่นจัดคนนี้นี่คือแรงหนึ่งเลยอะ เซตชาโอ้โห เกินไปนะเกินไปนะเกินไปนะตัวนี้คือเข้มเกินไปนะ โอเคครับผมผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับตัวนี้มันหมอลำขึ้นนะว่าไหมเมื่อก่อนคือมันแบบหางเครื่องมากอะแต่ตอนนี้คือมันหมอลำเลยอะสำหรับวันนี้นะผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับ